เอ่อวันนี้มาอีกกล่องแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวค่ายที่มาจากชื่อแปลกๆนะครับ แต่แต่คุณคุณรู้อะหน้าตามัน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 คือ gundam อะไรนะครับ มันคือตัวอะไรมันไม่ใช่ gundam นะฮะตัวเนี้ยเจ้าตัวนี้นะครับมันคือ Sentinel นะครับจากค่าย Special Force Industry นะครับอืม <laughs> ผมจะพูดว่ามันเป็นตัว original จีนก็พูดได้ไม่เต็มปากเนาะแต่ว่าแฟน gundam รู้อยู่แล้วแหละว่ามันมันหน้าตามันเหมือนตัวอะไรนะ ได้ inspiration มาจากอะไรนะ มันจะคุ้นๆนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นนั่นแหละอ่ะผมไม่พูดแล้ว <laughs> ไม่พูดนะครับว่ามันมันเอ๊ะมันเป็น original จีนหรือเปล่านะ หน้าตามันเหมือนตัวใครว่ามันจะแบบ อืม <laughs> คือแม่งแบบไอ้เหี้ยเอ้ยชัดเจนมากตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าแบบใครบอกว่าเป็น original จีนนะผมผมบอกเลยนะว่าเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยอะ ซี ซี เอ อะไอ้ตัววิงโฮโนพูดตรงๆอะมันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคือวิงโฮโนเปลี่ยนสีอะอันนี้คือก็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 ไม่พูดดีกว่า <laughs> อ่ะหลักๆนะครับมันคือ Sentinel นะครับ Sentinel นะครับชื่อของมันแหละเขาใช้ชื่อว่า Sentinel นะครับแล้วก็จากค่าย Special Force Industry นะครับในกล่องเนี่ยค่อนข้างบางถ้าเทียบกับไอ้พวกกล่องก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แต่ว่ากล่องจะมีความยาวกว่า ตัวนี้กล่องยาวอยู่ที่ สามสิบอ่าโทษทีสี่สิบสามเซนนะครับความสูงอ่าความกว้างอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า เซนนะครับส่วนความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เซนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องขนาดเกือบเกือบจะมาตรฐานโมจีนแต่ว่าจะยาวกว่ายาวกว่าหน่อยนึงเพราะว่ากล่องโมจีนมันจะไม่สี่สิบสี่สิบสามเซนมันจะไม่ใช่ มันจะประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ โดยประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ กล่องตัวนี้ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะเป็นตัวที่มีอ่า inner frame ที่เป็น metal structure นะครับ เป็นโครงในแบบ die cast มาแล้วนะฮะ ถามว่าเป็นเอ่อเหล็กเลยไหม ก็เหมือนเหมือนกับทุกค่ายนะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กผสมพลาสติกนั่นแหละ อ่ะให้ดูก็ได้ เอ่อดูเลยไหมค่อยดูก็ได้อ่ะให้ดูอันนี้เปิดมาจะเจอคู่มือเลย จริงๆแล้วตัวนี้ผมแอบเปิดไปก่อนอันนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปเช็คก็เดี๋ยววันนี้มาถ่ายคลิปเช็คกันดูนะครับ คู่มือก็เออเป็นคู่มือกระดาษแบบ high grade Bandai แล้วกันนะเออไม่ได้แย่ไม่ได้ดีกลางๆนะครับ แต่ว่าถ้าให้เทียบจากพวกโมจีนก่อนๆหน้านี้คือมันทำมาตรฐานไปสูงสูงเกินไปแล้ว ผมเรียกว่าสูงเกินไปมากๆด้วยซ้ำนะครับ บางค่ายนี่แม่งอย่างในพวก ซี ซี เอ หรือว่าไอ เอส เอ็น เอ เอ นี่แม่งเล่นกระดาษ photo แบบ photobook เอา photobook มาทำไอ้นี่เลยอะเอา photobook มาทำกระดาษเลยคือแบบแม่งเวอร์มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอยกลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ด้วยความที่กล่องมันใหญ่มากวางแค่กล่องนี่ก็เต็มโต๊ะแล้ว เต็มจริงๆ ก่อนจะไปอ่ะมาดูที่แผงแรกกัน เอ๊เอ๋เอ๋เอ๊เดี๋ยวนะพลาสติกมันดูไม่ดูไม่พลาสติกเอาซะเลย เพราะอะไรเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวก่อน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 จะแกะอ่ะมีชิ้นส่วนหลุดนะชิ้นหนึ่งอ่ะนี่เห็นพอดีกวาดสายตาไปเห็นชิ้นแรกเลย เนี่ยชิ้นนี้หลุดนะครับชิ้นนี้หลุดแล้วก็น่าจะอยู่ข้างในนี้เพราะฉะนั้นแต่มันต้องแกะว่ะจริงๆอันนี้อยากแกะให้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คแผงอื่นก่อนนะถ้าหากว่าเป็นไม่ได้ผมไม่อยากแกะแผงนี้เออไม่อยากแกะซองนี้เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนหลุดอยู่ข้างในนะครับแต่ว่านอกจากชิ้นนี้มีชิ้นอื่นหลุดไหมผมดูแล้วก็ไม่น่ามีนะแต่ว่ามีความน่าสนใจอยู่มีความน่าสนใจอยู่ เดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไรนะครับแต่ดูจากสายตาผมว่าใคร เล่นโมมาเยอะๆจับพลาสติกมาเยอะๆเนี่ยผมเชื่อว่าแค่ผมแกะ unbox มาให้คุณเห็นน่ะ คุณก็รู้แล้วว่า ว่าเนื้อพลาสติกมันผิดปกติมากๆเลยมันไม่พลาสติกเลย ทนไว้ในใจก่อนเดี๋ยวดูแผงต่อไปถ้าแผงต่อไปใช่เดี๋ยวมา confirm เนี่ยทำไมถึงเป็นแต่แผงนี้แผงนี้ไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวดูแผงนี้ก่อนมีเหมือนชิ้นส่วนจะหลุดอีกแล้วไม่อยากแกะเลยครบนะครับดูจากสายตาคร่าวๆครบแผงนี้ทนไว้ใจก่อนยังมีความน่าสงสัยอยู่แต่เนี่ยพลาสติกปกติไอเนี่ยไม่ปกติเดี๋ยวบอก อืมนี่ก็ปกติ นะครับปกติ เป็นพลาสติก อ่าให้ดู detail ก่อน detail ความคม อืมโหมันคมมากและเหลี่ยมสันดีมากเอาไปเต็มห้าเลย ร่องลึกคือเอ่อสู้พวก เอส เอ็น เอ เอ ได้เลยไม่รู้ว่าใช้โรงงานเดียวกันไหมแต่ว่าคิดว่าใช่น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันผลิต ชิ้นส่วนดูแล้วน่าจะครบ หนึ่งแผงชิ้นส่วนแผงนี้ดูแล้วคิดว่าครบนะครับเดี๋ยวขอแยกแผงดีๆก่อนอ่าน่าจะครบน่าจะครบนะครับ แต่แผงนี้ขอให้มันมีแผงอื่นผมไม่อยากแกะซองนี้เพราะว่าซองนี้มันมีชิ้นส่วนหลุดอยู่แล้วก็ผมขี้เกียจหาไปเก็บไม่รู้จะเก็บไว้ไหนนะอืม การหล่อการหล่อการ บล็อกหล่อเต็มห้าเลยส่วน detail ก็สวย detail ก็ค่อนข้างเยอะคือมีเหลี่ยมสันอะไรเยอะมากก็เต็มห้าเหมือนกันนะครับก็ส่วนเนื้อพลาสติกยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวให้ดูขอขออิฟไว้ในใจก่อนนะเรื่องเนื้อพลาสติกแต่โดยส่วนตัวแล้วดูจากเนื้อพลาสติกแล้วน่าจะอยู่เกรดเกรดเดียวกันกับพวกเอ่อพวกนี้แหละพวก top tier นั่นแหละแต่ว่ายังยังไม่ confirm โอ้โหแผงนี้โคตรเหี้ยเลยอะไรวะเนี่ยยุบยับไปหมดเลยนิ้วเหรอนิ้วแน่เลยนี่ครับมือนี่คือมือนะเว้ยโอ้ดูดีนะอย่าให้หายเชียวนะหายไปนี่ข้อนิ้วหายไปได้เลยนะเนี่ยแล้วเวลาต่อนี่แบบ มึงต่อเหนื่อยแน่อือหือหายทำไงวะเนี่ย นี่นะอันนี้เป็นมือเอาไปไวแล้วนะเดี๋ยวเมมผมจะเต็มแล้ว ขออนุญาตเช็คทุกแผงอะตอนนี้ที่ดูมาปกติหมดเลยมีแผงเนี่ยไม่ปกติเดี๋ยวจะบอกไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่แต่แต่ดูแล้วไม่ปกติอันนี้ครบครบไหมไม่รู้อะเช็คคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าแบตกล้องจะหมดนะครับเออไม่ใช่แบตกล้องจะหมดโทษทีเออทั้งแบตทั้งกล้องแหละทั้งแบตทั้งเมมอะแบตก็จะหมดเมมก็จะเต็มนะครับก็เหลือเวลาอยู่อีกนิดๆหน่อยๆ น่าจะครบน่าจะครบอืม นี่ตอนแรกที่หยิบมันมารีวิวเพราะว่าเห็นว่ากล่องมันบางนะนึกว่าแผงจะไม่เยอะชิ้นส่วนจะไม่เยอะพอแกะมาจริงๆแม่งเยอะว่ะแผงสีเทา มันมีมันมีมันเป็นความพลาสติกผิวด้านอะด้านมากๆเลยอะจริงๆจริง มันด้านจริงๆไม่ได้คิดไปเองด้วยเออ ดูดิ นะครับอยู่ด้านจริงๆชิ้นส่วนส่วนมากครบนะไม่ได้มีอะไรหายไม่มีอะไรขาดโอเค แผงเยอะมากนะแผงเยอะมากเยอะ แล้วก็ชิ้นส่วนยุบยับไปหมดเลย ดู ช่วยกันดูนะผมก็รู้แหละว่าคุณก็ดูไม่ค่อยออกหรอกผมเองก็แบบเนาะแต่เนี่ย <laughs> วาง layout อย่างเงี้ยแม่งตรวจยากใช่ไหมเลยตัว Oracle ก่อนนั้นเนี่ยแม่งตรวจโคตรง่ายเลยอันนี้คือแบบ layout มันวางมั่วซั่วนิดนึงอ่ะมันไม่ได้มั่วซั่วหรอกเขาก็ตั้งใจให้มันประหยัด runner นะ แต่แบบนี้ตรวจแผงยากสไตล์บันไดเลยปื๊ด อันนี้มีสองอัน นี้อันนี้เอ่ออันนี้คืออะไรวะอ่าอันนี้ครบ อ่ะน่าจะครบนะครับน่าจะครบ นี่เป็นแผง C ด้านหลังก็ C เหมือนกันทำไมผมไม่เห็นท่อนี้ อ๋อโอเคอยู่นี่อ่ะอันนี้ครบ จำเป็นต้องดูไหมเนี่ย Action Base เนี่ยโอ้โหให้แกนไอ้นี่มาเลยแกนเหล็กมาเลยนะเออ เดี๋ยว แผงใส ไม่ใส ครบไหม ดูแล้วก็ครบดีนะครับไม่ได้มีชิ้นส่วนไหนขาดหรือว่าหักนะฮะ ดูฝั่งนี้ เห็นไหมช่วยๆกันดูนะครับช่วยๆกันดู แต่ว่าแผงใสไม่ค่อยสวยนะครับไม่ไม่ใสไม่ใสไม่ค่อยใสผมขออนุญาตเอามาวางตรงนี้ทั้งหมดนะแล้วก็เดี๋ยวให้คุณดูทีละแผงเลย อืมนะครับเห็นปะ อันนี้ก็เหมือนจะแปลกแต่ก็ไม่แปลกแต่มันมีแผงนั้นมันแปลกจริงๆแปลกจนผมสงสัยเลย สีแดงดูแล้วครบนะครับไม่น่าขาดอะไรผมดูด้วยตาผมเองสีแดงก็เป็นว่ะ ไว้ก่อน อ่ะอันนี้ ครบน่าจะครบนะครับน่าจะครบอืมอ่ะนี่นะครับแผงต่อไปปื๊ดโอ้ยปากอยู่นี่นะดูดีๆนะกวาดสายตาทั่วๆถ้าคุณมองอันนี้อันนี้มองผ่านได้เลยเนี่ยชิ้นเนี้ยดูดีๆไอ้พวกชิ้นส่วนที่มันเป็น part โครงในอย่างนี้มันดูยากนะผมว่าแอบดูยากนิดนึงนะของตัวนี้หัวนี้ก็ชิ้นเล็กนะคอยดูดีๆนะครับเนี่ย กวาดสายตาไม่ทั่วนี่หายไปก็คือหายเลยนะผมเองก็ไม่ได้ตรวจละเอียดขนาดนั้นนะคุณก็ต้องช่วยผมดูด้วยนะ นะครับคุณผู้ชมก็ต้องช่วยๆกันนะ อ่ะชิ้นนี้ต้องระวังนะที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยบางทีกวาดสายตาไปผ่านๆนี่ หายไม่รู้ตัว บางทีชิ้นใหญ่ยังหายเลยเหมือนผมไอ้ตัวนั้นอ่ะผมก็ยังแบบไม่รู้ตัวเลยไอ้ตัว Infinite Justice อ่ะของ เจ เอ็ม เอส หรือ เอ็กซ์ ดี ก็ไม่รู้อ่ะ เอ็กซ์ ดี มั้งเนี่ยครบดีนะครับนี่เฮ้ยอันนี้ให้มาสองสี part เดียวกันเลยมะ O ใช่อันนี้ O เหมือนกันนี่ให้มาสองสีมีสีเหลืองกับสีโครงในนะครับไม่รู้ว่าต่อสีไหนเป็นยังไงเดี๋ยว detail ไว้ลงละเอียดกันตอนที่ผมต่อแล้วกันนะแต่ดูแล้วใช้สีเหลืองน่าจะสวยกว่า สีเหลืองสวยนะทำมาสวยอืมอาจจะ mix and match บางจุดใช้สีโครงในสีนี้สีนี่ ทีนี้ ผมดูแล้วคงต้องแกะแผงนี้จริงๆเพราะว่า ไม่มีแผงอื่นที่ประหลาดแบบนี้ ผมใช้คำว่ามันประหลาดเลยนะ เพราะผมรู้สึกงั้นจริงๆน่าจะใช่อย่างที่ผมคิด เดี๋ยวผมเอาชิ้นส่วนที่มันหลุดออกมาก่อน นี่ชิ้นส่วนหลุดนะครับ ก็ step เดิมของเราก็คือเอามันไปแปะไว้กับกล่องแล้วกันกันหาย เจอชิ้นส่วนหลุดก็แปะไว้กับกล่องนะครับ สบายใจสุดแนะนำแปะงี้ก็ได้ แนะนำให้เอาเทปไอ้นี่นะที่เป็นบังพ่นนะ เพราะว่ามันไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ จริงๆใส่ไอ้นี่ไปก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนที่ผมสงสัยว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ part เนี่ยมันเหมือนมันพ่น clear ด้านมา แต่มันเป็นแผงสีนี้สีเดียวที่พ่น clear ด้านมา สีอื่นอ่ะไม่มีพ่นเลยอ่ะโทษทีอาจจะมีสีแดงนี่เออไม่ confirm สีแดงไม่ confirm อาจจะเป็นที่เนื้อพลาสติก อาจจะไม่ได้พ่นนะครับ สีแดงอาจจะไม่ได้พ่นนะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์แต่ว่าไอเนี้ยพ่นแน่นอนรู้สึกได้เลย เดี๋ยวลองขูดดูก็ได้อืมนั่นไงชัวร์นะครับมันพ่น clear ด้านมาขอดูอีกทีนึงนะใช่อันเนี้ยมันพ่น clear ด้านมาให้ ไม่รู้ทำไม แต่มันพ่นมาสีเดียว มันพ่นมาสีนี้สีเดียว แล้วชิ้นส่วนครบไหมอ่ะครบเมื่อกี้ชกเช็คแล้วเนาะอืมมีแค่แผงนี้จริงๆที่พ่นเดี๋ยวลองเช็คสีแดงดูอีกทีนึงเดี๋ยวลองเปิดสีแดงกับสีขาวดูนะครับว่าเขาพ่นมาให้อย่างที่ผมคิดไหมแต่ผมคิดว่าใช่นะครับน่าจะใช่เออสีแดงก็พ่นมาว่ะ clear ด้านพ่นมาเหมือนกันเห็นปะเห็นปะคุณเห็นปะพลาสติกมันไม่สะท้อนแสงเลยนะเว้ยเออมันไม่เงาเลยมันพ่น clear ด้านมา pre-paint มาจากโรงงานใครจะทำสีนะครับตัวนี้ก็อาจจะต้องล้าง clear ก่อนนะครับไม่งั้นคุณพ่นสีไปอ่ะมันจะไม่มันจะไม่เนียนนะครับสีมันจะไม่ สีมันจะเออนั่นแหละสีมันจะไม่เรียบเรียบเนียนอะ น่าจะแค่นั้นแหละเดี๋ยวผมให้ดูสีเหลืองไหมแต่สีเหลืองดูแล้วพลาสติกเงาไม่เงาอ่ะดูอีกสองอันแล้วกันดูสีขาวกับสีเหลือง ว่ามันพ่นมาทุกแผงไหมนะครับจะได้หายข้องใจไปเลยผมก็สงสัยเหมือนกันอืมสีขาวก็พ่นมาว่ะพ่นมาจริงๆขี้โกง <laughs> ผมก็ยังว่าผมหยิบมาหลายแผงแล้วทำไมผมไม่เห็น part แบบรอยเอ่อรอยพลาสติกที่มันหล่อแบบเย็นตัวไม่พร้อมกันเลยไม่เห็นลาย marble เลยมึงขี้โกง <laughs> มึงเล่นพ่น clear มาเลยปิดบังความผิดพลาดของตัวเองสีเหลืองด้วยปะเนี่ย คิดว่าสีเหลืองก็น่าจะด้วยเดี๋ยวเช็คแผงโครงในอีกสักแผงหนึ่งผมเดาว่าสีอื่นก็น่าจะใช่เหมือนกันนะครับเหมือนกันมันพ่น clear มาเจมันพ่น clear มาจริงๆอันนี้เห็นชัดเลยเพราะว่าขอบอะมันยังเงาอยู่ขอบยังเงาอยู่ถ้ามันมันจะสะท้อนแสงนะครับแต่ว่าตรงกลางอะมันเป็น clear ด้านไปแล้ว confirm นะครับ มันพ่น clear ด้านมา อันนี้ก็น่าจะพ่นอันนี้ดูดีๆเห็นเลยว่ามันพ่นนะครับอันเนี้ย พ่น clear ด้านมา ส่วนแผงโครงในอย่างนี้พ่นไหม อันนี้มันดูไม่ออกว่ะต้องแกะเหรอ อ่ะแกะก็แกะ ถ้าอันเนี้ยพ่นแสดงว่ามันพ่นมาทุกแผงอะเชื่อผม น่ะชัดเจนตรงไหนดีวะเฮ้ยอันนี้เหมือนไม่พ่นหรือพ่นวะอ่ะพ่นพ่นนี่มันพ่น clear ด้านมาเพราะว่าผมเอาเล็บขูดแล้วเป็นรอยเลยเห็นปะนี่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  ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นเป็นเส้นนี้ปะ เนี่ยชัดๆดีวะอยากให้คุณเห็นเส้นเมื่อกี้นี่เนี่ยเห็นปะเนี่ยที่เนี่ยผมเอาเล็บขูดเป็นรอยเลย มันพ่น clear อ่าโทษทีไม่ใช่ clear ด้านหรอกถ้าผมจับจากเนื้อแล้วเดานะเป็น clear กึ่งเงากึ่งด้านพ่นมาเพื่อปกปิดรอยหล่อพลาสติกไม่เนียนผมก็ยังว่าทำไมมันหล่อหล่องานเนียนจังวะหล่องานเทพจังอ๋อจริงๆไม่ใช่มันพ่นปกปิดมาแล้วนะครับอย่าโดนหลอกสุดท้ายที่มาในกล่องก็มีพวกนี้อีกนะครับ decal เหมือนเดิมไม่พูดแล้วกันอันนี้เป็นโครงในนะครับ inner frame หนักมากเหล็กหนักโอ้โห ผมขออนุญาตเอาอันนี้แปะไว้ในนี้นะครับ มันจะได้ไม่หาย จริงๆ ควรแปะด้านหลังเนาะ ด้านหน้ามันเสือกพ่น clear ทับมาจริงควรทำงี้นะอืม จะได้ไม่หายนะครับ อ่ะ ข้างในมีอีกสองแผงเล็กๆพ่น clear มาเหมือนกันชัดเจน อันเนี้ยโคตรสวยเลย สวยจริงๆ ยอมรับ Beam Saber สีแม่งโคตรสวย สวยจริงๆ สวยกว่านี้อีก อันเนี้ยแถมมาอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ข้างในมีแสงเหมือนแผงเป็น part ใสที่พ่นสี metallic ด้านนอกมา อันนี้สวย อ่ะ จบไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับตัว Sentinel นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย สุดท้ายนะครับ ซื้อโมเดลในแบบที่คุณอยากซื้อนะครับ just enjoy it โอเค แค่เพลิดเพลินไปกับมันก็พอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ